สวัสดีครับ watFORD นะฮะจาก Channel watFORD Raptor นะฮะวันนี้นะครับพาชมนะครับ เป็น ฟอร์ด Everest รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะนี่ฮะสีขาวมุกนะครับ คันนี้นะครับโอ้โห ทรงอย่างแบดครับ นี่ฮะพาชมคันนี้เป็นเป็น วายบอดี้ นะครับ นี่ฮะจะมีเราจะตัวนี้เราจะทำโป่งเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยครับ ด้านหลังเนี่ยจะทำเป็นโป่งนะครับนี่ฮะ วายบอดี้ ก็คือ นี่ครับเป็นงานไฟเบอร์นะครับแข็งแรงนะครับ อ่านี่เราจะเป็นโป่งครอบนะครับมียื่นออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเราทำ วายบอดี้ ตัวนี้ใส่ได้สำหรับ วายบอดี้ หรือว่า F หนึ่งห้าศูนย์ อะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเราทำได้หมดเลยนะครับ อ่าคันนี้เป็นโป่งด้านหลังมันนะครับเราออกแบบเองนะครับคัสตอมใหม่ ดูเส้นสายนะครับ เส้นสายกับประตูเห็นไหมฮะมันจะเชื่อมกันเห็นไหมครับดูนะฮะ นี่ฮะ คือเรามีการดีไซน์นะครับ ชุดแต่งนะครับ เห็นไหมฮะ มีเหลี่ยมสันเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เราจะทำแบบ เส้นสายมันเชื่อมกันนะครับเห็นไหมฮะ เวลามองมาเนี่ยมันมันจะดูแบบ ไม่สะดุดตานะครับ เหมือนรถจริงนะครับเนี่ยเหมือนรถจริงเลยนะฮะเห็นไหมตรงนี้เราก็ทำใหม่ นะครับมีเส้นสายขึ้นมานะครับข้างล่างก็จะมีแบบเห็นไหมหลบเว้านะครับ เส้นสายคมเป๊ะนะครับ คืองานไฟเบอร์เนี่ยมัน จะสามารถทำเส้นสายได้คมนะครับ เห็นไหมฮะแบบนี้นะครับเห็นหน้าแล้วเอ้ย เห็นหลังแล้วก็อยากเห็นหน้าใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวพาดูข้างหลังก่อน นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมือนโป่ง Raptor นะครับ คล้ายๆ Bronco Raptor นะฮะตัวนี้ เนี่ยเนื่องจากว่ารถรุ่นนี้มันเป็น โฉมมันจะเป็นแบบ เหลี่ยมๆนิดนึงนะครับเราก็เลยเน้นดีไซน์เนี่ย ไปในทางเหลี่ยมนะครับเห็นไหมไม่มนนะ นะครับเหลี่ยมสันนะครับเนี่ย นี่ครับแล้ว เรามีการออกแบบเส้นสายนะครับ ให้มัน เข้ากับตัวรถด้วยนะครับ ให้ดูไม่ไม่ไม่ค่อยแบบ แตกต่างเท่าไหร่นะครับ อ่าด้านหน้านะครับก็เป็น วายบอดี้ ออกมาเหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นช่องลมที่เรา custom เองนะครับ เรา custom ตัวช่องลมเองนะครับนี่ฮะ เนื่องจากว่าเราเราทำตาม รูปร่างของรถเนาะ เนี่ยฮะมันก็เลยเป็นอาจจะใหญ่หน่อย อ่าทีนี้มาดูก่อน <coughs> ข้างหลังเนี่ยมีรายละเอียดก็คือ เราไม่ได้ทำเป็นโป่ง โป่งแบบครอบทั้งหมดครับ เห็นไหมครับเส้นสาย ตรงเนี้ยก็จะเป็นรอยเชื่อมรอยต่อของกันชนเดิมเลย นะครับเนี่ยพอเราแยกชิ้นออกมาเนี่ยมันก็จะแบบ เอ่อ <coughs> มันก็จะดูเหมือนรถที่มีขายตามปกตินะครับ คันนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวต้องไปเก็บสีอะไรนิดหน่อยนะฮะ นี่ฮะแยกชิ้นหมดเลยนะครับ ชิ้นนี้แยกนะครับ ชิ้นล่างแยกนะครับ คิ้วล้อแยกนะครับ เห็นไหมฮะ ทำไมเราต้องแยกชิ้น เพราะว่าเวลาประกอบเนี่ยมันจะ ดูเหมือนรถจริงนะครับ มันจะไม่มีเส้นในการตัดสีนะครับ เส้นที่แบบว่าแบ่งสีอะไรเงี้ยนะครับอ่า ฝนลงเม็ดนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับใส่กับล้อ offset ลบยี่สิบสี่นะครับ พอดีเลยนะ อ่าเนี่ย offset ลบยี่สิบสี่จะพอดีนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ไม่ชอบล้นเนี่ยก็เป็น offset ลบยี่สิบสี่ ถ้าสิบแปดเนี่ยมันจะมุดไปนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับความสูงของรถเนี่ยไม่ได้ยกนะครับ ไม่ได้ยกเลยนะฮะ ใส่ลบสี่สี่ก็ไม่ต้องยกนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าหน้าเต็มก่อนคนมาแล้ว <coughs> เป็นรีวิวด่วนมากนะครับ เนี่ยคันนี้ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ body kit นะครับ Ford Everest สองพันยี่สิบสอง นะฮะ นี่ฮะสีดำด้านนะครับเนี่ยเราตัดสีดำด้าน คือรถสีขาวเนี่ยเราก็ดีไซน์ นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แต่ว่าสีดำด้านของเราเนี่ยจะแตกต่างกับที่อื่นนะอ่า สังเกตดูก็คือเรามีมีแลกเกอร์นะครับ มีแลกเกอร์ที่เป็นดำด้านนะครับพ่นทับนะฮะ นี่ฮะ เนื่องจากว่า โดยทั่วๆไปอ่ะก็จะพ่นสีดำด้านไปเลยนะครับ แต่ของเราคือจะมีแลกเกอร์ทับนะฮะ เวลาเราไปร้าน car care เนี่ย <coughs> นานๆไปเนี่ยมันสีมันจะซีดนะ สีดำด้านที่ไม่มีเคลือบ อ่าคิ้วล้อเนี่ยก็จะเป็นชิ้นแยกนะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะดูเนียนนะครับ เห็นไหมไม่มีเราไม่ได้ใช้ซิลิโคน อาจจะมีแต้มบ้างด้านในนะครับ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ อ่าฝนลงไม่ นี่ฮะด้านหน้าก็เป็นไฟ เอฟ หนึ่งห้า นะฮะ เนี่ยเราทำยื่นออกมาประมาณสักสี่ถึงห้านิ้วนะครับเนี่ยเห็นไหม ช่วงล่างเดิมเลยนะครับ หรือใครอยากอัปเกรดก็ได้นะครับ ยกสองนิ้วนะครับ ยางโตล้อโต แต่ว่าคันนี้ คือทรง ทรงเดิมจากโรงงานนะครับ อ่านี่ครับฝากระโปรงก็เป็น มีสองทรงนะฝากระโปรงมันจะมีเชอร์บี้กับตัวนี้นะ ตัวนี้คือลูกค้า <coughs> อยากได้ว่า luxury หน่อยก็เลยตรงนี้เราก็เลยไม่ได้ตัดสีนะครับ ก็เลยเป็นสีขาวนะครับ เนี่ยแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นม้ามัสแตงนะครับเห็นไหม เราก็มีม้ามัสแตงสีดำด้านนะครับ นี่ฮะ จริงๆตรงนี้มันจะเป็นฟอนต์ฟอร์ดก็ได้นะครับหรือว่า เป็นม้าก็ได้นะครับตัวนี้เราคือเราเป็นงาน custom นะครับก็จะทำได้ ตามแบบนะครับแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มก็ แล้วแต่นะฮะ อ่ามาดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับ ผลมาแล้วครับ นี่ฮะก็ทรงจัดทรงประมาณนี้นะครับความสูงเดิมนะฮะ ลักษณะโป่งเนี่ยมันจะเป็นแบบ ออกด้านข้างนะครับ เห็นไหมฮะคือรถโดยปกติมันจะ รถปกติ Next Gen เนี่ยจะเป็นทรงตั้งนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย เรา custom ให้มันออกข้างนะครับเห็นไหมฮะมันจะ เป็นรถที่กว้างๆนะครับ อ่า โป่งด้านหลังเนี่ยก็จะสามารถใส่กับชุด วายบอดี้ เหมือนคันสีน้ำเงินของเราได้นะครับ นี่ฮะเรา custom เป็นคิ้วล้อสองแบบนะ ถ้าใครอยากได้ก็ จัดให้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นโป่งข้างนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกันนะฮะ อ่าตัวนี้ก็แยกชิ้นนะครับช่องลมแยกชิ้นเห็นไหมฮะ งานมันก็จะคมนะครับมีรายละเอียดมีมิติมากขึ้นนะครับ สีตัวนี้ก็จะเป็นสี ขาวมุกนะครับนี่ฮะ สีนี้ก็ทำยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ ใกล้เคียงอยู่นะฮะ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะฮะ นี่ฮะสีก็คือใช้เราใช้สีนกแก้วนะเนี่ยเรายังไม่ได้ขัดเลยเงาแวบเลยฮะสีนกแก้วแล้วก็แลกเกอร์เป็นของนกแก้วนะครับคือทางอู่เราเนี่ยทำ พวกซุปเปอร์คาร์นะครับ ก็เลยต้องเน้นเรื่องสีนิดนึงสีเนี่ยรับประกันหนึ่งปีนะครับ มาดูด้านซุ้มล้อด้านในนะครับตัวนี้เราก็ใช้ยึดกับหมุดเดิมนะครับเนี่ย เลี้ยวไม่ติดนะครับอ่านี่ครับไม่มีรอยนะครับ ล้อลบยี่สิบสี่เลี้ยวไม่ติดลบสี่สี่ก็ใส่ได้นะเนี่ย เห็นไหมฮะยางสามสาม เนี่ยสามสามสิบสองจุดห้านะครับ สามสามสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะฮะเนี่ย Everest Next Gen นะครับ ด้านข้างนะครับเหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เนี่ยฮะ ยังหล่อนะฮะ ดูทรงนะครับ เห็นไหมฮะ โคตรเท่นะครับ ทรงแบบ โคตรโหดเลยครับ สีขาวตัดดำด้านพ่นแลกเกอร์ด้านนะฮะ เราไม่ไม่ได้ใช้สีดำเปลือยนะครับ นี่ฮะจัดทรงก็ใครไม่อยากมีปัญหากับ พี่จ่าก็ ลบยี่สิบสี่นะฮะ ลบยี่สิบสี่ครับแนะนำแล้วก็ อยากลดนิดๆสวยๆอเมริกาหน่อยก็ลบสี่สี่นะฮะ อ่าด้านนี้ก็จะเป็นชุดครอบเหมือนกันนะฮะ ชุดครอบแค่ ช่วงด้านไฟท้ายนะครับเห็นไหมเหลี่ยมสัน เหลี่ยมสันคมนะครับ <coughs> งานไฟเบอร์ก็จะเป็นก็จะทำเหลี่ยมสันได้คมกว่า <coughs> ขออภัยครับ มันก็จะทำเหลี่ยมสันได้คมกว่าตัว เอ บี เอส นะฮะ ความแข็งแรงนะครับ มีมากกว่าอยู่แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นฝาเปิดถังน้ำมันเนี่ย เราลิงก์กับตัวรถเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เปิดใช้งานได้ปกติ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม ความใส่ใจรายละเอียด คืองานเราเน้นคุณภาพนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม พอพอปิดแล้วปุ๊บ มันดูไม่รู้ว่าคันนี้มันมันแต่งมา แต่ว่าจริงๆแบบแต่งโหดนะฮะ นี่ฮะ ไฟท้ายก็เป็นไทเทเนียมนะครับ นี่ฮะ อ่า ให้ดูทรงด้านหลังนะครับนี้ เห็นไหมฮะ ยังรอนะฮะ ฝนลงเม็ดแล้ว โอเค ใครอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ อันนี้เป็นงานจากอู่เรานะฮะ นี่ฮะ งานดิบไม่ได้ขายนะครับ งานดิบคนชอบมาถามว่างานดิบขายไหมอะไรเงี้ย ไม่ได้ขายนะครับ นี่ฮะ งานเราเป็นงาน custom นะฮะ ขายงานดิบก็เท่ากับว่าเอาไปก๊อปแหละนะฮะ เราก็มองอย่างนั้นนะครับ ใครอยากทำก็ติดต่อมาเลยนะนี่เห็นไหมดูเหลี่ยมนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นไหม คือรถเราจะทำเป็นเหลี่ยม มันก็จะรับกับตัวรถตัวเดิมของมันนะฮะ คือรถทรงนี้มันจะเป็นเหลี่ยมเห็นไหม ตรงโป่งเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมนะครับ เราไม่ทิ้งดีไซน์เดิมนะครับ แต่ว่าเราแปลงหน้านะครับ โอเคครับ ฝนตกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้นะฮะ ใครสนใจก็โทรได้นะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อยู่ตรงคลิปนะฮะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ